ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ฉันทำเพื่อคุณทั้งนั้นแหละค่ะ
คุณนี่ฉลาดมากเลย
จนป่านนี้แกไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเขาสักทีเนี่ย ไม่ผิดปกติหรือไง
สวัสดีครับ ผมธันวานะครับ คุณคงคือคุณถิงที่พลอยแนะนำให้ผมรู้จักใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ หน้าตาเขาก็ดูดีนะ แถมยังไม่ได้แก่อย่างที่คิดไว้ด้วย แบบเนี้ยก็เข้าทางเลยสิ
แกเชื่อฉันสิ ผู้ชายคนนี้น่าสนใจมากเลยนะ ถึงเขาจะเป็นพ่อม่ายแต่ก็ rare item นะแก เป็นถึงเจ้าของบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศเลยนะ รับรองว่าแกได้ขึ้นแท่นเป็นคุณนายตั้งแต่ยังสาวแน่นอน
ไม่เอาอ่ะ ถ้าถึงขั้นมีลูกแล้ว ฉันว่าอีตาเนี่ยมันต้องแก่งัก หรือไม่ก็ต้องมีอะไรผิดปกติแน่
แกก็อย่าไปมองในแง่ร้ายแบบนั้นสิ จนป่านนี้แกไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเขาสักทีเนี่ย ไม่ผิดปกติหรือไง
ๆ ที่ฉันไม่มีก็เพราะว่าฉันไม่อยากมีหรอกนะจะบอกให้ จะมีคู่ทั้งที ฉันก็อยากได้ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบมาเป็นแฟนสิยะ จะได้หาเลี้ยงฉันไปตลอดชีวิตไง แต่ถ้ายังหาไม่เจอ สู้ไม่มีไปก่อน ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เป็นเพราะแกเองหรือเปล่าที่เลือกอยู่นั่นแหละ แต่ดีนะเนี่ยที่แกสวยเลือกได้ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลย ถ้าแกยังเลือกมากอยู่แบบเนี้ยระวังนะ จะขึ้นคานคนเดียวไปตลอดชีวิตนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
เออ ก็ได้ ฉันยอมไปเจออีตาที่แกแนะนำมาก็ได้ แต่เขาจะไม่มองว่าฉันเป็นเบอร์สองเหรอ แล้วฉันล่ะจะไม่ถูกมองข้ามไปตลอดหรือไง
เบอร์สองบ้าบอเลยของแกอย่าเพิ่งคิดมากเลยไหม แกลองคิดถึงสิ่งที่แกจะได้รับจากเขาสิ ถึงเราจะมาทีหลัง แต่เราอะสามารถเรียกข้อเสนอที่เราต้องการได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ชอบกันก็แค่แยกกันไป ฉันว่าแกลองดูก่อนก็ไม่เสียหายนะ
ฉันนั่งก่อนสิคะ
ขอบคุณครับ พลอยเขาแนะนำคุณคร่าวๆให้ผมฟังบ้างแล้วครับ แต่ผมว่าเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเองไปเรื่อยๆจะดีกว่า
ได้สิคะ ฉันเองก็ยังไม่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนมาก่อน ก่อนจะคบใครก็ต้องทำความรู้จักกันให้ดีก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะ
ผมว่าพลอยน่าจะแนะนำผมให้คุณรู้จักบ้างแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะคบกันเนี่ย คุณมีอะไรอยากจะเสนอหรือว่าขอร้องผมหรือเปล่า
ฉันทราบมาว่าคุณเพิ่งหย่ากับภรรยาเก่าได้ไม่นาน แต่ฉันก็รับได้ค่ะ เพราะฉันคิดว่าผู้ชายที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว การจะมีรักใหม่อีกครั้ง ก็น่าจะรู้ว่าจะแก้ไขตัวเองยังไง ฉันก็ไม่ได้อยากเรียกร้องอะไรมากหรอกค่ะ ฉันเองก็ไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ฉันก็ไม่อยากจะเสียเปรียบเหมือนกัน ถ้าจะคบกันต่อไป คุณก็ต้องแสดงความจริงใจให้ฉันเห็นก่อนนะคะ
แสดงความจริงใจยังไงล่ะครับ
ถึงยังไง ฉันก็เป็นคนที่มาทีหลัง ฉะนั้นคุณต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณทุ่มเทให้ฉันมากกว่าภรรยาเก่าของคุณ คุณก็แค่ซื้อบ้านให้ฉันสักหลัง เอาแบบซื้อสดงดผ่อนนะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตที่ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถไปทั้งชาติแล้วอะ
บ้านหลังหนึ่งราคาคงไม่ต่ำกว่าสี่ห้าล้าน
แหม คุณเป็นถึงเจ้าของบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศเลยนะ เงินแค่เนี้ยไม่ใช่ปัญหาหรอกใช่ไหม อ๋อ แล้วเดือนหนึ่งเนี่ย ฉันต้องไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องสำอาง ทำเล็บ ทำผม อย่างน้อยคุณต้องให้เงินเดือนฉันไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสน อ๋อ เราต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ฉันเดือนละหนึ่งใบด้วยนะ
ต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้คุณเดือนละใบเลยเหรอ ดูคุณจะชอบกระเป๋ามากเลยนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว คุณนี่ฉลาดมากเลย ที่คุณซื้อกระเป๋าเยอะๆแบบเนี้ยเพื่ออนาคตคุณจะได้เปิดร้านกระเป๋ามือสองใช่ไหมครับ ดีเลย ผมรู้มาว่าของพวกนี้เก็งกำไรกันทุกปี
เปล่าหรอกค่ะ ฉันจะซื้อมาใส่ตู้โชว์ไว้เฉยๆ พวกคุณนายรวยๆอ่ะเขามีกระเป๋าในตู้โชว์เป็นร้อยๆใบนะ
เอ่อ แต่ผมว่าการที่ซื้อของแพงๆเพื่อมาอวดคนอื่นเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยนะครับ
อะไรกัน พวกคนรวยที่ไหนเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
งั้นก็แล้วแต่คุณก็ได้ครับ
หลังแต่งงานฉันจะไม่ทำงานบ้าน คุณอย่าลืมจ้างแม่บ้านด้วยล่ะ
แล้วหลังแต่งงานคุณอยากทำอะไรบ้างครับ
ฉันก็จะรับผิดชอบแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยๆ คุณจะได้มีหน้ามีตาในสังคมไง อ๋อ ลืมไป ฉันต้องเข้าคลินิกไปบำรุงทุกๆสองเดือนด้วยนะ
รถผมราคาตั้งหลายล้านยังต้องบำรุงแค่ปีละครั้งเองนะครับ ค่าบำรุงหน้าของคุณเนี่ยแพงกว่าค่าบำรุงรถของผมซะอีกนะครับ
แหม คุณจะเอารถมาเทียบกับผู้หญิงได้ยังไงล่ะคะ ถ้าคุณมีแฟนสวยไปที่ไหนคุณก็จะได้มีหน้ามีตา ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ฉันทำเพื่อคุณทั้งนั้นแหละค่ะ
ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลนะครับ ผมซื้อบ้านให้คุณให้เงินคุณใช้หาคนมาดูแลบ้านแล้วก็ดูแลคุณเพราะเวลาเรามีลูกเนี่ยคุณจะได้ดูแลลูกได้อย่างเต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ฉันจะเลี้ยงลูกได้ยังไง คุณดูเล็บฉันสิ ค่าทำแต่ละครั้งอ่ะตั้งหลายพันเลยนะ ถ้าให้ฉันเลี้ยงลูกเล็บฉันก็พังหมดพอดีสิ อีกอย่างเดี๋ยวนี้ใครเขาเลี้ยงลูกเองกัน จ้างพี่เลี้ยงสิ ง่ายจะตาย
แม้แต่ลูกของตัวเอง ยังดูแลไม่ได้เลย พอเถอะครับ ถ้าคุณเป็นแบบนี้สักวันถ้าผมตายจากคุณไปคุณคงผ่านสมบัติผมไม่เหลือถึงลูกถึงหลานแน่ๆผมว่าเราสองคนไม่คู่ควรกัน
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ ถึงคุณจะอายุเยอะกว่าฉัน แต่ฉันก็ไม่ถือหรอกค่ะ ขอแค่คุณรัก แล้วก็แคร์ฉันก็พอแล้วค่ะ
ถ้าผมรักคุณแคร์คุณแล้วผมต้องมาลำบากใจเองแบบนี้ ผมไม่เอาดีกว่า
ใจเย็นสิคะ ฉันอาจจะลุกเร็วไปหน่อยจนคุณไม่ทันตั้งตัว เพราะฉันเห็นว่าคุณอายุก็เยอะแล้วเลยไม่อยากพูดจาอ้อมค้อม งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ฉันว่าเราสองคนน่าจะมาทำความรู้จักกันใหม่ ครั้งหน้าเรานัดเดทกันอีกสักครั้งไหมคะ
งั้นก็ได้ครับ แต่เดทครั้งหน้าเนี่ยผมขออนุญาตนัดเจอคุณที่วัดนะครับ
ทำไม เราไม่เจอกันที่คาเฟ่หรือบาร์ดีๆไม่ดีกว่าเหรอคะ
ผมอยากพาคุณไปทำบุญขอพรกับหลวงพ่อนะครับ เผื่อชาติหน้าคุณจะได้สมหวังกับเขาบ้างนะ ผู้หญิงที่สวยแต่รูปอย่างคุณเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าชาตินี้ไม่มีผู้ชายหน้าไหนเขายอมทำตามที่คุณขอได้หรอก ฝันไปเถอะ ถ้าอยากจะเลี้ยงลูกเนี่ยก็กลับบ้านไปเลยไปไปสิออกไปเดี๋ยวนี้
เพราะฉันเลือกจะใช้ชีวิตแบบนี้เอง ก็ต้องยอมรับความลำบากให้ได้
นายเองก็เป็นพ่อคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ร้องนะ
ถิงนี่เธอทำอะไรอ่ะ
อ๋อ มีอะไรหรือเปล่าคะหัวหน้า
เธอเอาลูกมาที่ทำงานทำไม
พอดีว่าแม่ฉันไม่สบายไปหาหมอค่ะ ก็เลยไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูก แต่ฉันขออนุญาตบอสแล้วนะคะ ให้ลูกมาอยู่กับฉันแค่ครึ่งวัน เดี๋ยวช่วงบ่ายแม่ฉันก็มารับกลับไปแล้วค่ะ
ขออนุญาตแล้วยังไง เธอเห็นที่ทำงานเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กเหรอ
ฉันรับรองนะคะว่ามันจะไม่กระทบกับงานแน่นอนค่ะ
มันจะไม่กระทบได้ยังไง เธออุ้มลูกไปทำงานไปแบบเนี้ย ปกติก็ทำงานช้าอยู่แล้ว ถ้าอยากจะเลี้ยงลูกเนี่ยก็กลับบ้านไปเลยไป ไปสิ ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันขอร้องเถอะนะคะหัวหน้า ถือว่าเห็นใจฉันเถอะนะคะ
เธอออกไปเลย ออกไป
ธันวาหยุดนะ นี่นายจะทำอะไร
ก็ถิงเขาเอาลูกมาเลี้ยงในบริษัททำให้บริษัทเราวุ่นวายไปหมดเลยครับบอส
แต่ผมไม่เห็นมันจะวุ่นวายตรงไหนเลย
บอสดูสิครับ เดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องแบบนี้มันน่ารำคาญจะตาย
ที่เด็กมันร้องเพราะนายมาเสียงดังอยู่หรือเปล่า ตามมาที่ห้องผม
ขออนุญาตนั่งนะครับ
นายเป็นคนยังไงกันแน่ รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างสิ ทิ้งเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนายก็รู้ แล้วเขาก็บอกว่าแม่เขาไม่สบายต้องไปโรงพยาบาล เลยต้องพาลูกมาด้วย ธันวา นายเองก็เป็นพ่อคนไม่ใช่เหรอ
ผมกลัวว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูไม่ดีอะครับ
ผมเป็นเจ้าของบริษัทผมยังไม่ว่าอะไรเลย นายนายพูดมาสิ ว่าทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสียหายยังไง ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับนายบ้างนายจะรู้สึกยังไง นี่ยังดีนะที่เด็กมันยังไม่รู้เรื่อง ถ้าเด็กโตพอที่จะรู้เรื่องอ่ะ คงชี้หน้าว่าลุงธันวาเป็นคนใจร้ายแล้ว
จริงด้วยครับบอส ผมผิดไปแล้วครับ
รู้ว่าผิดก็ดีแล้ว ครั้งหน้าก็อย่าทำแบบนี้อีก ที่ห้องเก็บของของบริษัทมีรถเข็นเด็กอยู่ เดี๋ยวนายไปหยิบแล้วเอาไปให้ทิ้งด้วยนะ แล้วก็ขอโทษเธอด้วย เธอจะได้ไม่ต้องอุ้มลูกเวลาทำงาน
ได้ครับบอส ขอบคุณครับ ถิง ผมเอารถเข็นเด็กมาให้อ่ะ เวลาคุณทำงานจะได้สะดวก เอ่อ เมื่อกี้ผมขอโทษนะ พอดีว่าผมวู่วามไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะหัวหน้า
เออ นี่ ที่ห้องผมมีกระติกน้ำร้อน ผมเอามาไว้ให้คุณชงนมให้ลูก
ขอบคุณนะคะหัวหน้า
ทิ้ง ถ้าต่อไปไม่มีคนดูแลลูกให้ เธอก็ลางานได้นะหรือถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ก็มาคุยกับผมได้
ได้ค่ะบอส ขอบคุณนะคะ แต่จริงๆแล้ว ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนหรอกค่ะ เพราะฉันเลือกจะใช้ชีวิตแบบนี้เอง ก็ต้องยอมรับความลำบากให้ได้
มันก็จริงของเธอแต่ในความรู้สึกของเพื่อนร่วมโลกเดียวกัน เราคงทนเห็นไม่ได้หรอกที่จะเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังลำบาก โดยที่ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย จริงไหมธันวา
เออ อ๋อจริงจริงครับ ถิง ผมต้องขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เออห้องผมอยู่ข้างๆอ่ะถ้าเกิดมีอะไรไม่สะดวกเนี่ยคุณเรียกผมได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะบอส ขอบคุณนะคะหัวหน้า
อยากจะทำงานได้แล้ว
ฉันเป็นคนรับเธอเข้าทำงานไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณกันหน่อยเหรอ อะ
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่ต้องมาฟ้อง ผมเห็นหมดแล้ว พลอยเขาเป็นคนรับคุณเข้ามาทำงานก็ต้องตอบแทนเขาสิ เป็นคนต้องรู้จักสำนึกบุญคุณ ใช่ไหมพลอย
เทง ยายเทง มันหายหัวไปไหนของมันวะ หายหัวไปไหนมาฮะเป็นแค่แม่บ้านกล้าดีไงฉันมาตามเจ้าไหมเงินเดือนเธออะ เอารับไปสิเงินเดือนเธออะ เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นคนรับเธอเข้าทำงานไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณกันหน่อยเหรอ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม เหลืออีกตั้งแปดพันเธอเก็บไว้ก็คงไม่ได้ใช้ได้หรอก ฉันขออีกสองพันไปทำเล็บก็แล้วกันนะ ทำไม มีปัญหาเหรอจะไม่ให้ฉันใช่ไหม ก็ได้แต่ฉันไม่รับรองนะว่าเดือนหน้าเธอจะยังมีงานทำต่อไปหรือเปล่ายังไงยังอยากจะได้คืนอยู่ไหม ดี ไม่มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆหรอกนะแต่ถ้าได้มาแล้วอ่ะมันก็ต้องตอบแทนบุญคุณกันบ้าง ไอ้ใบ้แบบเธออ่ะมีงานให้ทำมีข้าวให้กินก็บุญหัวเท่าไหร่แล้ว งั้น ฉันขออีกพันหนึ่งเป็นค่ากับข้าวของวันนี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ อยู่ไหนถิง
หยุดนะถิง เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่ต้องมาฟ้อง ผมเห็นหมดแล้ว พลอยเขาเป็นคนรับคุณเข้ามาทำงานก็ต้องตอบแทนเขาสิ เป็นคนต้องรู้จักสำนึกบุญคุณ ใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะที่บอสพูดมาถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อะ เงินเดือนเธอ ห้าพัน
รับเงินแล้วกลับไปทำงานได้แล้ว เธอก็ไปทำงานต่อเถอะพลอย
ค่ะบอส บอสคะ ทำไมฉันได้รับเงินเดือนโอนมาแค่หมื่นห้าเองอะคะ เงินเดือนฉันสามหมื่นไม่ใช่หรอคะ
ใช่ แต่ผมเป็นคนรับคุณเข้ามาทำงานเนี่ย ไม่คิดจะตอบแทนกันหน่อยเหรอ
แต่บอสหักไปตั้งหมื่นห้า มันไม่มากไปหน่อยหรอคะ
ก็ ค่ารับคุณเข้ามาทำงานหนึ่งหมื่น ค่ารถผมกับค่าอาหารอีกห้าพันรวมเป็นหมื่นห้านี่ผมยังเหลือให้คุณใช้อีกตั้งหมื่นห้าเลยนะ
ไม่ได้นะคะบอส ฉันมีบ้าน มีรถที่จะต้องผ่อนอีกนะคะ ไหนจะค่าใช้จ่ายประจำวันของฉันอีกอะค่ะ บอสจะหักฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่หักเงินถิงเขาล่ะ เขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เขาต้องส่งเงินไปให้ครอบครัวทุกเดือน คุณไปหักเงินเขาเหลือแค่ห้าพันแล้วเขาจะอยู่ยังไงคิดบ้างไหม
ฉันขอโทษค่ะบอส ฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ ฉันสัญญา
เกิดเป็นคนเนี่ยอย่าโลภมากอยากได้ของคนอื่น ไม่ใช่อ้างเอาหน้าที่การงานมาหาผลประโยชน์แบบนี้ ครั้งนี้ผมจะหักเงินเดือนคุณเพื่อสั่งสอนไปก่อนแต่ถ้ามีครั้งหน้าอีกผมจะไล่คุณออก เข้าใจไหม
ค่ะบอส
ไปได้แล้ว ทิ้ง ไม่เป็นไร เรื่องเมื่อวานผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ นี่เงินห้าพันที่พลอยหักจากคุณไป ส่วนอีกหนึ่งหมื่น ถือว่าแทนคำขอโทษจากผมที่ต้องทำให้คุณมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ รับไว้เถอะนะ แล้วผมก็สั่งสอนพลอยให้แล้วนะถ้าหลังจากนี้เธอโดนพลอยเขารังแกหรือว่าหักเงินเดือนอีก มาหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ตั้งใจทำงานนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ